Announcements for you. We got one big announcement for you this morning.
ก็สวัสดีตอนเช้าอีกครั้งนะครับ ก็เช้าวันนี้นะครับคริสตจักรของเราก็มีข่าวประกาศที่สำคัญนะครับ ที่จะแบ่งปัน
All right. First, I just want to introduce us. I know that maybe some of you started visiting our church not too long ago, and maybe you don't quite yet know who the pastoral team is. Okay, so I'm Pastor Thai. This is Pastor Arm, Pastor Chris, and Pastor Witt.
ครับก็สำหรับพี่น้องบางท่านนะครับ อาจจะมาเยี่ยมเราเป็นครั้งแรกนะครับ บางคนก็มาเยี่ยมเราได้ระยะหนึ่ง อาจจะยังไม่ทราบนะครับ ก็อยากแนะนำทีมศิษยาภิบาลนิดหนึ่งนะครับ ก็คือว่าท่านแรกคืออาจารย์ต่ายนะครับ แล้วก็อาจารย์อาร์มแล้วก็คริสแล้วก็ผมวิทย์นะครับ
All right, so related to what I want to announce today, I want to give you just a very brief history of our church. How did we get here to Bangkok and all of that, okay?
ครับก่อนที่เราจะแบ่งปันนะครับ ก็ ทางคริสตจักรนะครับ ก็อยากที่จะแบ่งปันนิดหนึ่งว่าทำไมเนี่ยคริสตจักรของเราถึงมาอยู่ที่กรุงเทพได้เนาะ
Over 10 years ago, in Tennessee, in the U.S., the Lord began to put Bangkok on the hearts of the pastors of our, well, I guess we can say our mother church, our primary church.
ครั บก็เมื่อ10กว่าปีนะครับเมื่อ10ปีที่ผ่านมานะครับ ก็พระเจ้าก็นำเหมือนว่าให้พระใจกับผู้นำคริสตจักรของเราที่เป็นคริสตจักรแม่ที่อเมริกานะครับ ก็ พระเจ้าก็เอาให้เหมือนว่ากรุงเทพเนี่ยอยู่ในคำอธิษฐานของเขา
So a group of people moved, came to Thailand as missionaries, and 10 years ago, LifePoint Bangkok Church was officially launched.
ครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีมิชชันนารีหรือว่าพี่น้องที่เป็นสมาชิกของคริสตจักรหลายท่านเนี่ยที่เหมือนว่า ย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้วก็มาเริ่มภารกิจที่กรุงเทพนะครับ
And from the very beginning, this church has always been an English and a Thai church, a bilingual church.
ครับตั้งแต่ นั้นมานะครับคริสตจักรของเราเนี่ยก็เริ่มต้นมีการนมัสการพระเจ้านะครับ แล้วก็จะทำในรูปแบบที่เป็น2ภาษานะครับ ก็คือว่าเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย
And it's worked out very well for our church. As you can see, we have both Thai speaking and foreign members here.
ครับแล้วก็สิ่งหนึ่งเป็นสิ่งดีเพราะว่าคริสตจักรของเรานะครับ ก็มีทั้งคนไทยด้วยแล้วก็มีทั้งต่างชาติด้วยนะครับ ที่พูดภาษาอังกฤษ
And when we look back over the last 10 years, we can say that God has been good and He has been very faithful to us.
ครับถ้าเรามองย้อนกลับไปเมื่อ10กว่าปีที่ผ่านมา เราก็จะเห็นว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ แล้วก็พระเจ้าทรงแสนดีในชีวิตของเราในกับคริสตจักรของเรา
Not only have we been able to reach people with the gospel of Christ, but we've seen God send workers in the ministry, both Thai and foreigners.
ครับไม่ใช่เฉพาะที่ว่ามีพี่น้องหลายคนที่มารับเชื่อต้อนรับพระเจ้าอะไรเงี้ยแต่พระเจ้าก็ยังส่งคนงานที่เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าในการที่จะเข้ามาแล้วก็รับใช้พระเจ้าในคริสตจักรแห่งนี้
And as you can see, our pastoral team now consists of 2 Thai pastors and 2 non-Thai pastors.
ครับอย่างที่เราได้เห็นนะครับก็คือว่าตอนนี้สตาฟของเราหรือว่าทีมศิษยาภิบาลของเราก็มีทั้งไทยและก็อังกฤษด้วยก็ครึ่งๆนะครับ
All right, we have a staff of 8 people, and it's split right down the middle, 50%, right? Half Thai and half non-Thai staff.
ครับอีกครั้งคืออาจารย์ต่ายบอกว่าก็สตาฟของเราใช่ไหมครับก็มีทั้งหมด8คนนะครับก็มีคนไทย4คนแล้วก็มีต่างชาติอีก4คนนะครับ
And you can take a look at our worship teams, and you can see that we have also leaders that are Thai and non-Thai as well.
ครับก็เหมือนทีมนมัสการนะครับก็เหมือนกันนะครับมีทั้งสองทั้งคนไทยแล้วก็มีทั้งอเมริกันมีต่างชาติด้วยนะครับ
So after much prayer amongst ourselves and after much discussion, we believe that it is now the right time
ครับ
for us to move forward to another way of doing ministry.
ครับก็หลังจากที่เราได้อธิษฐานมาเป็นเวลานานนะครับก็พระเจ้าก็นำเราแล้วเราคิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นเวลาที่เราจะเริ่มต้นภารกิจใหม่แล้วก็ในการที่เหมือนว่ามีนมัสการเป็นสองภาษาคือภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ
All right. Yeah, Whit announced the <laughs> for our time. <laughs> All right.
โทษนะครับแปลเกินไปนิดนึง
<laughs> So that announcement, right, is that starting next month, we are launching a second service, okay? A service in the Thai language.
ครับก็คือว่าหลังจากที่เราได้ปรึกษากันนะครับก็อธิษฐานแล้วก็เราคิดว่าในเดือนหน้าเนี่ยเราจะเริ่มต้นการนมัสการก็คือจากปกติเนี่ยเป็นมีหนึ่งรอบนมัสการใช่ไหมครับมีแค่รอบเดียวก็คือว่าตั้งแต่เดือนหน้านะครับคือวันที่6มีนานะครับก็คือว่าเราจะทำเป็น2รอบนมัสการคือรอบแรกเนี่ยจะเป็นรอบภาษาอังกฤษนะครับอย่างเดียวแล้วก็รอบที่2ก็คือเป็นภาษาไทยครับ
Yes, as a pastoral team, we believe this is the best way forward. We believe that this is where God is leading us.
ครับแล้วก็ในฐานะผู้นำนะครับเราคิดว่าอันนี้เป็นก้าวที่เราจะเดินไปข้างหน้าแล้วก็เชื่อว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้นำคริสตจักรของเรา
So we will remain one church with two services.
ครับแต่ว่าเรายังเป็นคริสตจักรเหมือนว่าเป็นหนึ่งคริสตจักรนะครับแต่ว่ามีรอบนมัสการ2รอบ
All right, so naturally, you will have some questions, okay? And so I want to be able to try to answer some of those questions for you.
ครับก็โดยธรรมชาติแล้วนะครับเมื่อเราได้ยินข่าวใหม่ๆหรือว่าสิ่งใหม่ๆที่เกิดมีสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเรามักก็จะมีคำถามใช่ไหมครับก็หวังว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะตอบคำถามสำหรับทุกท่านนะครับบางส่วน
I think it's the most important question is why? Why are we doing this?
ครับก็คำถามที่สำคัญคำถามหนึ่งก็คือว่าทำไมต้องเราต้องทำเช่นนี้
The reason why we're doing this is because we believe that it is absolutely important for everyone to hear the gospel and be taught the Word of God in their heart language.
ครับก็สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญมากก็คือว่า เราทุกๆคนนะครับก็คือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องได้รับข่าวประเสริฐหรือว่าได้ยินเรื่องพระคำของพระเจ้าเนี่ยเป็นภาษาที่เราเหมือนว่าภาษาหลักของเราภาษาที่เราได้เข้าเหมือนว่าเข้าใจง่ายที่สุดและคุ้นเคยมากที่สุด ครับ
We want to reach as many people as possible for Christ in the city of Bangkok.
แล้วเราปรารถนาที่จะมีโอกาสได้แบ่งปันข่าวประเสริฐกับพระเจ้าเนี่ยให้กับผู้คนมากมายแล้วก็ให้เป็นเหมือนว่าได้มากที่สุดนะครับก็สำหรับผู้คนในกรุงเทพนะ ครับ
And we believe that making this change will help us better achieve that goal.
ครับก็โดยการที่เราเปลี่ยนเป็นในลักษณะสองภาษาแบบนี้เนี่ยก็คือหวังว่าพระเจ้าจะแนะนำให้เราที่เหมือนว่าบรรลุวัตถุประสงค์ที่เราได้ตั้งไว้
We want you to be able to invite your family, your friends, your coworkers to come to a worship service without the barrier of language.
ครับเราหวังว่าเนี่ยจะเป็นโอกาสให้เราได้สามารถที่จะชวนเพื่อนหรือเพื่อนที่ทำงานหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยเข้ามาร่วมนมัสการพระเจ้ากับเราได้โดยที่ไม่มีเหมือนว่าอุปสรรคใดๆเกิดขึ้น
All right, another question that you might have is, so does that mean we're becoming two congregations, two churches? Is this going to kind of split us up into two groups?
ครับก็คำถามที่สองนะครับคือว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยก็คือว่าจะทำให้เราเนี่ยแยกเป็นสองภาษาหรือว่าแยกเป็นสองกลุ่มไหม
Right, and I've thought a lot about this.
ก็เราก็คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้พอสมควรนะ ครับ
And we've discussed this quite a bit.
แล้วเราก็ได้พูดคุยกันพอสมควร
And we believe that, in fact, this won't divide the church. I think this is a way for us to multiply the church.
ครับจริงๆแล้วเนี่ยก็เราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นการที่เราจะแยกคริสตจักรนะครับแต่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะขยายคริสตจักร
And we're going to do everything we can to push for unity in the church.
และเราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่เราสามารถทำได้เพื่อที่จะรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในคริสตจักร
We will remain united in vision. We want to see the people of Bangkok find life in Christ and live sent for God.
และเราจะเป็นหนึ่งกันในนิมิตของคริสตจักรและเราก็เหมือนว่าอยากเห็นผู้คนมากมายที่รู้จักข่าวประเสริฐแล้วก็เขาจะมีชีวิตที่เหมือนว่าได้รับการส่งออกไปเพื่อรับใช้พระเจ้า
We're going to remain united in the teaching of the Word of God.
และเราก็จะเป็นหนึ่งเดียวในคำเทศนาด้วยในการสอนด้วย
Every week, both services will be preaching the same message, same scripture, same series, same topic. It's going to be the same.
ครับในทุกๆอาทิตย์นะครับที่จะมีการเทศนาทั้งสองภาษาเนี่ยก็คือว่าทั้งสองภาษาเนี่ยก็จะเทศหัวข้อเดียวกันข้อคัมภีร์เดียวกันนะครับแล้วก็อยู่ในซีรีส์เดียวกันนะครับ
We're going to remain united in our mission and in our outreach efforts.
แล้วเราจะเป็นหนึ่งเดียวในการที่ทำพันธกิจต่างๆในชุมชนหรือว่าในการที่ออกค่ายหรือสิ่งต่างๆ
And of course, we're going to remain united in fellowship.
และเราก็จะเป็นหนึ่งเดียวในการสามัคคีธรรมด้วย
We're going to have lunch together still.
แล้วเราก็ยังจะมีรับประทานอาหารเที่ยงด้วยกันด้วย
All other events, all other gatherings of the church will be together.
ครับก็ การสามัคคีธรรมต่างๆแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะครับก็ยังเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษอยู่เหมือนเดิม2ภาษา นะครับ
The only change will be on that Sunday morning when we're having worship service.
ครับการที่เราจะทำเป็น2ภาษาที่จะแยกภาษาในเฉพาะ นมัสการแล้วก็คำเทศนาตอนเช้าเท่านั้นแต่ว่าอย่างอื่นทุกอย่างยังคงเป็นเหมือนเดิม
Okay, so what will Sunday morning look like? What is the new schedule?
แล้วก็คำถามถัดไปก็คือว่าในเช้าวันอาทิตย์เนี่ยจะมีลักษณะเป็นยังไงแล้วก็ตารางจะเป็นยังไง
All right, Lama, can we put that new schedule up? Bam. All right.
โอเคครับมี ตารางแล้วนะครับ
So these are the new times starting March 6th, okay? A couple of weeks from now, about a month from now.
ครับก็ตารางใหม่เนี่ยครับของการรอบการนมัสการเนี่ยก็จะเริ่มเดือนหน้านะครับในวันที่6มีนานะครับ
All right, so the English service will start at 10:15.
ครับก็ทีม รอบนมัสการรอบภาษาอังกฤษนะครับก็จะเริ่มตอน 10:15 น. นะครับ
All right, if you're going to come only for the Thai service, we would ask for you to come at 11:30.
ครับถ้าสมมติว่าเราคิดว่าเนี่ยเราจะมานมัสการในรอบภาษาไทยนะครับก็คริสตจักรก็อยากเชิญชวนที่เราที่จะมาร่วมนมัสการพระเจ้าก็คือเริ่มมาตอน 11:30 น.นะครับ
That way we can still have lunch together, fellowship together, catch up, from the week, and just reconnect with each other.
ครับ เหตุผลว่าทำไมเราถึง อยากให้พี่น้องที่มาร่วมนมัสการตอน 11:30 น.เนี่ยก็คือว่าเพื่อเราจะมารับประทานอาหารร่วมกันมาสามัคคีธรรมร่วมกันและยังเหมือนว่ามาพูดคุยกันนะครับและใช้เวลาร่วมกัน
So everything in each of those services is going to be done in that language. Everything, like the
โอเค
worship, the preaching, the kids' classes is going to be in English for the English service, and it's all going to be in Thai for the Thai service.
ครับสำหรับรอบนมัสการแต่ละรอบใช่ไหมครับก็คือรอบภาษาอังกฤษแล้วก็รอบภาษาไทยเนี่ยก็คือทุกๆสิ่งทุกอย่างในรอบนมัสการนั้นนะจะเป็นภาษาเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำเทศนา การนมัสการชั้นเรียนเด็กนะครับก็ถ้ารอบเป็นภาษาอังกฤษก็คือชั้นเรียนเด็กก็เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยไม่มีภาษาไทยแล้วก็รอบภาษาไทยก็มีภาษาไทยหมดเลย
All right, last question. What service should I attend?
ครับแล้วก็คำถามต่อไปนะคือว่าแล้วรอบนมัสการไหนที่เราจะต้องเข้าร่วม
This is the number one answer in Thailand. แล้วแต่ Okay, so
<laughs> สายบอกว่า <laughs> คำตอบง่ายๆสำหรับคนไทยที่จะตอบบางสำหรับบางคนก็บอกว่าแล้วแต่ถ้าสมมติมีคนถามเราอะไรเงี้ยเราบอกว่าแล้วแต่
<laughs> like this is completely up to you and your family to decide together which service is best for you to attend.
ครับจริงๆแล้วเนี่ยครับก็แล้วแต่แต่ละคนก็แตกต่างกันแล้ว ก็คือแล้วแต่แต่ละครอบครัวนะครับก็เป็นสิ่งที่เราก็เป็นสิ่งจำเป็นเนาะที่เราจะพูดคุยกับคนในครอบครัวหรือว่าลองอธิษฐานดูว่าเราจะเข้ารอบนมัสการไหน
I would encourage you to attend the worship service that you feel like is going to bring you the most growth in your walk with Christ.
ครับก็สิ่งที่อาจารย์ต่ายหนุนใจก็คือว่าอยากให้เรา มาร่วมนมัสการในรอบที่เราคิดว่าเราจะเข้าใจแล้วก็ทำให้เราเติบโตในพระคริสต์มากที่สุด
So can you be a foreigner and go to the Thai service? Yes, of course.
ถ้าสมมุติว่าถ้าเราเป็นชาวต่างชาติใช่ไหมครับเราอยากเข้าร่วมนมัสการกับรอบภาษาไทยก็ได้นะครับก็เรา ก็ยินดีที่จะมีความยินดีที่จะให้เข้าร่วมครับ
And if you're Thai and you want to come to the English service, you're absolutely welcome. Come on.
ครับถ้าเราเป็นคนไทยนะครับเรา ก็ไม่ก็สามารถที่จะเข้าร่วมรอบนมัสการภาษาอังกฤษได้ด้วย
This is not about dividing people between their nationalities or anything like that. This is about offering the same worship service in two languages.
ครับก็คือเราไม่ได้แยกว่าเนี่ยถ้าคนไทยก็ต้องเข้ารอบนมัสการภาษาไทยหรือว่า ต่างชาติใช่ไหมต้องเข้ารอบภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยแต่ว่าเราให้เหมือนว่าตามสะดวกหรือว่าความปรารถนาของเราที่จะเข้าร่วมนะ ครับ
And if you want to come to both, great. I'd love to see you all day.
ครับถ้ามีใครบอกว่านี่อยากเข้าร่วมทั้งสองนมัสการสองรอบการนมัสการก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับก็อยากที่ทางสตาฟหรือว่าทางคริสตจักรก็อยากเจอเราทั้งวันนะครับ
Right, and I know that, particularly in our church, we have blended families. We have families that are made up of Thai and foreigners. I mean, that's represented here in our pastoral team as well. And so that's why I know this is a decision for you and your family to sit down, discuss together, pray about it, and see where the Lord leads you.
ครับก็สิ่งหนึ่งนะครับก็คือว่า ทางคริสตจักรก็เห็นว่าอาจจะมีบางครอบครัวที่เป็นสองภาษาที่เป็น mix เหมือนว่าไทยอเมริกันหรือว่ากับคนต่างชาติอะไรเงี้ยก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยก็แล้วแต่ครอบครัวของเราที่จะคุยกันอธิษฐานว่าพระเจ้าที่อยากให้เราที่ มาร่วมนมัสการพระเจ้า ในรอบไหนครับ
Okay. I know you may have other questions. Hey, please feel free to come talk with us, any of us, afterwards as we have lunch, okay? And so, yeah, we'd love to answer any questions that you have.
ครับก็หลายๆท่านอาจจะมีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็ไม่ต้องรู้สึกเกรงใจนะครับก็หลังจากนี้นะครับหรือว่าช่วงที่เราทานอาหารร่วมกันนะครับสามารถที่จะถามทีมงานของเราได้นะครับ
So again, we're excited about this. We are praying that God would help us to reach even more people, to bring growth to our church, because we believe this is the direction He's leading us in.
ครับก็ทางคริสตจักรก็มีความตื่นเต้นแล้วก็ หวังว่าเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้คริสตจักรของเราเติบโตและเปิดโอกาสให้เราที่จะ เหมือนว่ารับใช้แล้วก็ประกาศกับคนมากยิ่งขึ้นแล้วก็เราเชื่อว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้นำเราจริงๆ
All right, and starting from tomorrow, we're going to start getting this information out through all of our platforms, because I know there's some people who may not be watching this morning or may not be here. I would encourage you as well, if you meet with somebody or see a friend that normally comes but weren't here this morning, please help us to get the word out about this second service.
ครับก็ข่าวประกาศที่เป็นทางการอีกเหมือนว่าในทางโซเชียลมีเดียนะครับก็เราก็จะแจ้งให้ทราบในวันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามีเพื่อนหรือว่าคนรู้จักที่มาที่นี่เป็นประจำหรือว่าสนใจที่จะมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ เราสามารถที่จะแบ่งปันให้กับคนเหล่านั้นได้นะครับ
All right, we're going to pray, and then I think we've got a few more kind of housekeeping announcements.
โอเคครับก็เดี๋ยวเราอธิษฐานแล้วเรามีประกาศอีกนิดนึงนะครับ
Okay. ขออาจารย์ออม อธิษฐานได้ครับ
ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณของพระองค์ผ่านทางพระเยซูคริสต์ที่ทำให้เราได้เป็นพี่น้องกันที่ทำให้เราได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พระเจ้าพระองค์ทรงมีแผนการ ที่เป็น สวัสดิภาพไม่ใช่ทุกขภาพ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงนำคริสตจักรของเราไปในทางของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือและอวยพรเรา ไม่ว่าเราจะประกาศสิ่งใดทำสิ่งใดขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือและอยู่กับเรา และขอพระเจ้าทรงอวยพร โบสถ์ของเราที่จะเติบโตมากยิ่งขึ้น ที่จะอยู่ในทางของพระเจ้า และคนมากมายที่กำลังจะได้รับความรอดนั้นเข้ามาหาเราในทุกๆวัน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ขอพระเจ้าทรงอวยพรเราในที่นี้ในวันนี้ที่เราจะ ใช้เวลาด้วยกันที่ดีแล้วก็รับประทานอาหารด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหารที่พระเจ้าทรงเลี้ยงดูพวกเรา ขอพระเจ้าทรงได้รับเกียรติแต่ผู้เดียวอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
Amen. Amen.